สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับ ก็มาเจอกันทุกวันเป็นประจำนะครับกับโค้ชเฮียก่อนจะเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กันครับก่อนอื่นก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียด้วยครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันนะครับ มาดูฟุตบอลวันนี้กันเลยครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน 2566 โค้ชเฮียก็เลือกฟุตบอลคู่เน้นๆและคู่ที่น่าสนใจวันนี้ก็เลือกมาอยู่ 2 คู่นะครับวันนี้เป็นคิวของฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบชิงอันดับ 3 ครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติอิตาลีคู่นี้ก็คิกออฟเวลา 2 ทุ่มตรงครับมาถึงคู่ที่ 2 เป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบชิงชนะเลิศคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติโครเอเชียจะพบกับทีมชาติสเปนคู่นี้ก็เตะสนามเป็นกลางนะครับคู่นี้จะคิกออฟเวลา 01:45 สำหรับเพื่อนๆท่านไหนครับที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นๆคู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับหรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอด้านล่างก็ทำได้เลยนะครับผมมาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันเลยครับมาเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบชิงอันดับ 3 ครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์ทีมอันดับ 6 ของ ranking ฟีฟ่านะครับเกมนี้จะเปิดสนามโจฮันคัพอารีนาต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติอิตาลีทีมอันดับ 8 ใน ranking ฟีฟ่าโลกครับคู่นี้ก็คิกออฟเวลา 2 ทุ่มตรงเลยราคาคู่นี้ให้ทีมเจ้าบ้านอย่างเนเธอร์แลนด์เป็นต่อที่ปปสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งมาดูผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกันครับทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมด 9 ครั้งเป็นทางด้านเนเธอร์แลนด์ชนะไป 1 ครั้งเสมอ 4 ครั้งและแพ้ไป 4 ครั้งผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นฟุตบอลเนชั่นลีกนะครับปี 2020 อิตาลีเล่นในบ้านครับและเสมอเนเธอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์1-1 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดของทีมชาติเนเธอร์แลนด์กันครับก็เป็นทางเนเธอร์แลนด์นะครับที่ชนะมาได้ 6 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้ไปเพียงแค่ 1 นัดผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นเป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศเนเธอร์แลนด์ก็เสมอกับทีมชาติโครเอเชียไปด้วยสกอร์2-2 ใน 90 นาที แล้วช่วงต่อเวลาพิเศษครับก็เป็นทีมชาติโครเอเชียที่ชนะไปได้ด้วยสกอร์4-2 ผลงานนัดก่อนหน้านั้นก็ลงเล่นในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกเนเธอร์แลนด์ก็เปิดบ้านครับและชนะทีมชาติยิบรอลตาไปด้วยสกอร์3-0 นัดก่อนหน้านั้นก็ออกไปเยือนทีมชาติฝรั่งเศสและแพ้ไปด้วยสกอร์4-0 โดย 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไปถึง 6 นัดและเสียราคาไปแค่ 4 นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 60% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไปแค่ 4 นัดครับและ under ไปถึง 6 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมชาติอิตาลีกันครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะได้ถึง 5 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ไป 4 นัดผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศเช่นกันครับทีมชาติอิตาลีก็แพ้ทีมชาติสเปนไปด้วยสกอร์2-1 นัดก่อนหน้านั้นก็เล่นในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกอิตาลีก็ออกไปเยือนมอลตาและชนะไปด้วยสกอร์2-0 นัดก่อนหน้านั้นทีมชาติอิตาลีเล่นในบ้านครับและแพ้กับทีมชาติอังกฤษไปด้วยสกอร์2-1 โดยรวมผลงาน 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไปแค่ 4 นัดและเสียราคาไปถึง 6 นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 40% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 5 นัดครับและ under ไป 5 นัดมาดูความพร้อมในเกมนี้ของทั้งคู่กันนะครับ เริ่มที่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับของกุนซือโรนัลด์คูมัน เกมนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ เกมนี้ก็มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามา1รายนะครับก็คือมัตไทเดอลีกเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่งของทีมครับไม่พร้อมลงเล่นในเกมนี้ แล้วในเกมนี้ครับก็น่าจะมีผู้เล่นติดโทษแบนอีก2รายครับก็คือแฟรงกี้เดยองครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมกับอีกคนหนึ่งก็คือกองกลางเช่นเดียวกันครับก็คือเทิร์นคูปไมเนอร์สองคนนี้ก็มีรายงานว่าติดโทษแบนนะครับสำหรับเกมนี้ก็มีรายงานนะครับว่าทางกุนซือโรนัลด์คูมันก็น่าจะมีการ rotation นักเตะมากพอสมควรครับสำหรับเกมนี้นะครับเผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามผู้รักษาประตูน่าจะเป็นคนเดิมครับยุสตินไบโลคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเกมนี้น่าจะเปลี่ยนมาใช้สเวนบอตแมนจับคู่กับเกียร์เทราดาแบ็กซ้ายเกมนี้น่าจะใช้ไทเลมาลาเซียส่วนทางขวาเป็นเดนเซลดัมฟิสมิดฟิลด์ตรงกลางสนาม3คนวันนี้ใช้จอร์จี้ไวนาดุมลงคุมเกมร่วมกับแมตต์วิทเฟอร์อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นโจอี้เวอร์แมนตามภาษาในแนวรุกครับวันนี้มีซาวีซิลมอนกับโนอารังเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกด้านริมเส้นทั้งสองฝั่งนะครับส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้น่าจะเปลี่ยนมาใช้วูดเวกฮอตส์มาดูทีมเยือนอย่างทีมชาติอิตาลีกันครับของกุนซือโรเบโตมันชินีเกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 3-5-2 เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามา1รายเช่นกันครับก็คืออเล็กซานโด ปาสโตนีกองหลังตัวเก่งของทีมครับที่ไม่สามารถลงเล่นในเกมนี้ได้ครับเกมนี้ก็มีรายงานเข้ามาเช่นกันนะครับว่าทางกุนซืออย่างโรเบโตมันชินีก็น่าจะมีการ rotation นักเตะในบางตำแหน่งเช่นเดียวกันผู้รักษาประตูเกมนี้ก็ยังคงใช้ดอนนารูม่า3เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้เปลี่ยนมาใช้มาเตโอดาเมียนจะลงเล่นร่วมกับฟรานเชสโกอาซาบีอีกคนหนึ่งเป็นราฟาเอลโตโลมิดฟิลด์ตรงกลางสนาม5คนนะครับก็มีดิลอเรนโซเป็นวิงแบ็กขวาส่วนทางซ้ายใช้เฟเดริโกดีมาโกสามมิดฟิลด์คุมเกมตรงกลางสนามมีตัวหลักอย่างจอร์จินโยจะลงเล่นร่วมกับดาวิเดฟาสเตซี่อีกคนหนึ่งก็เป็นลอเรนโซเปเลกินีศูนย์หน้าคู่วันนี้น่าจะเปลี่ยนมาใช้จานโคโมลัสปาโดลีจับคู่กับมาเตโอเลเตกีทั้งสองทีมก็ได้ให้ผู้เล่นตัวหลักๆได้พักกันบ้างนะครับแล้วก็ให้โอกาสนักเตะใหม่ๆที่เรียกเข้ามาเสริมเพื่อจะเป็นแกนหลักของทีมในอนาคตลงเล่นในเกมนี้บ้างนัดที่แล้วในรอบรองชนะเลิศทีมชาติเนเธอร์แลนด์แพ้กับทีมชาติโครเอเชียมาด้วยสกอร์2-4ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับส่วนทางฝั่งทีมชาติอิตาลีเขาแพ้ทีมชาติสเปนมาด้วยสกอร์2-1ทำให้ทั้งคู่มาเจอกันในเกมนี้ครับในรอบชิงอันดับ3งานโดยรวมในช่วงหลังเป็นทางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อยโดย5นัดหลังสุดก็ชนะมาได้2นัดเสมอ2นัดและแพ้ไป1นัดโดยการแพ้1นัดก็ออกไปเยือนทีมชาติฝรั่งเศสนะครับในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกแล้วแพ้ไปด้วยสกอร์4-0ดูผลงานทีมชาติอิตาลีครับ5นัดหลังสุดก็ชนะมาได้แค่2นัดและแพ้ไปถึง3นัดโดย2นัดหลังสุดก็แพ้กับทีมชาติสเปนกับทีมชาติอังกฤษไปด้วยสกอร์2-1เท่ากัน ส่วนอีกนัดหนึ่งนะครับก็ออกไปเยือนทีมชาติออสเตรียและแพ้มาด้วยสกอร์2-0 แต่ผลงาน Head to Head ที่เจอกันเป็นทางทีมชาติอิตาลีทำงานได้ดีกว่าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ 9 นัดหลังสุดที่เจอกันก็เพิ่งแพ้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปแค่ 1 นัดนะครับเลยราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้านอย่างเนเธอร์แลนด์เป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าผลงานช่วงหลังของทีมชาติอิตาลีก็เริ่มเล่นแผ่วลงไปมากนะครับส่วนทางเจ้าบ้านอย่างเนเธอร์แลนด์ผลงานช่วงหลังก็ไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่แต่เกมนี้ก็ยังได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับคู่นี้โค้ชเฮียก็เลยฟันธงว่าเนเธอร์แลนด์ไม่น่าแพ้ในบ้านในเกมนี้ครับอย่างแย่สุดก็น่าจะออกผลเสมอแต่ถ้าจะให้เลือกเชียร์โค้ชเฮียยังชอบทีมชาติเนเธอร์แลนด์มากกว่าครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อทีมชาติเนเธอร์แลนด์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงฟันธงไปที่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะเปิดบ้านและชนะทีมชาติอิตาลีไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่2ครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบชิงชนะเลิศคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติโครเอเชียทีมอันดับ 7 ในแรงกิ้งฟีฟ่าเกมนี้ก็จะพบกับทีมชาติสเปนทีมอันดับ 10 ในแรงกิ้งฟีฟ่าคู่นี้เตะสนามเป็นกลางคู่นี้คิกออฟเวลา 1:45 เรทราคาคู่นี้ครับให้ทางทีมสเปนเป็นต่อครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งมาดูผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกันครับทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมด 6 นัดแล้วก็เป็นทีมชาติโครเอเชียชนะไป 2 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ไป 3 นัดผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็ต้องย้อนไปปี 2021 ทีมชาติโครเอเชียเล่นในบ้านและเสมอทีมชาติสเปนไปด้วยสกอร์3-3 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดของทีมชาติโครเอเชียก็เป็นทางทีมชาติโครเอเชียชนะมาได้ 3 นัดเสมอ 6 นัดและแพ้ไปเพียงแค่ 1 นัดงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นเป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศทีมชาติโครเอเชียก็เสมอทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์2-2 ใน 90 นาทีแล้วก็เป็นทีมชาติโครเอเชียครับที่ชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษ4-2 นัดก่อนหน้านั้นก็ออกไปเยือนทีมชาติตุรกีและชนะมาด้วยสกอร์2-0 นัดก่อนหน้านั้นได้เล่นในบ้านครับและเสมอทีมชาติเวลส์ด้วยสกอร์1-1งานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไปถึง 6 นัดและเสียราคาไปแค่ 4 นัดมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 60% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 4 นัดครับและอันเดอร์ไป 6 นัดมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมชาติสเปนกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 5 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 3 นัดผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็เป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศทีมชาติสเปนก็ชนะทีมชาติอิตาลีไปได้ด้วยสกอร์2-1 นัดก่อนหน้านั้นก็ออกไปเยือนทีมชาติสกอตแลนด์ครับและแพ้มาด้วยสกอร์2-0 นัดก่อนหน้านั้นได้เล่นในบ้านครับและชนะทีมชาตินอร์เวย์3-0 งานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไปแค่ 4 นัดและเสียราคาไปถึง 6 นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 40% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 6 นัดครับและอันเดอร์ไป 4 นัดมาดูความพร้อมในเกมนี้ของทั้งคู่กันครับเริ่มที่ทีมชาติโครเอเชียของกุนซือสลักโกดาลิตเกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 เกมนี้ก็ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเข้ามานะครับ11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามผู้รักษาประตูเกมนี้น่าจะใช้โดมินิก ลีวาโควิชคู่เซนเตอร์ฮาฟก็จะเป็นโดมากอยวีด้าจับคู่กับโจซิฟซูตาโร่แบ็กซ้ายเกมนี้เป็นอีวานเปริซิตแบ็กขวาเป็นยอซิฟยูรานอวิชสามประสานตรงกลางสนามนะครับก็มีลูก้าโมลิชจะลงเล่นร่วมกับมาเซโลโบโซวิชอีกคนหนึ่งก็เป็นมาเตโอโควาซิชสามประสานในแนวรุกวันนี้มีมาริโอปาราซิตจะทำเกมรุกอยู่ทางด้านขวาส่วนทางกาบซ้ายนะครับก็จะใช้ลูก้าอีวานนูเซสส่วนหน้าตัวเป้าก็น่าจะเป็นอังเดคามาริตส่วนหน้าตัวความหวังของทีมชาติโครเอเชียนะครับมาดูความพร้อมของทีมชาติสเปนกันบ้างครับของกุนซือหลุยส์เดลาฟอนเต้เกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เกมนี้ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเข้ามานะครับแต่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบางตำแหน่งนะครับจากเกมนัดที่แล้วเป็นผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามครับผู้รักษาประตูก็น่าจะใช้ยูไนไซมอนคู่เซนเตอร์ฮาฟก็น่าจะเป็นคู่เดิมนะครับไอเมริกลาปอตจับคู่กับโรบินเลอนอร์มานแบ็กซ้ายก็น่าจะเป็นจอร์ดี้อัลบาแบ็กขวาเกมนี้เปลี่ยนมาใช้ดาเนียลคาบาฮาวฟิลตัวรับ2คนเป็นโรดิโกเฮอร์นันเดสเกมนี้จะจับคู่กับฟาเบียนหลุยพีน่า3แนวรุกวันนี้มีมาโกอาเซนซิโออยู่ทางด้านขวาส่วนทางด้านซ้ายนะครับวันนี้ใช้อันซูฟาติมิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้เป็นกาบี้ส่วนหน้าตัวเป้าก็ยังเป็นคนเดิมครับอัลบาโรโมราตาเกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันผลงานช่วงหลังทั้งสองทีมก็ทำผลงานได้ดีพอๆกันนะครับโดยทีมชาติโครเอเชีย 5 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 2 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 1 นัดส่วนทางทีมชาติสเปน 5 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 2 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ไป 2 นัดแล้วสถิติ Head to Head ที่เจอกันเป็นทางด้านทีมชาติสเปนที่ทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อยเรทราคาคู่นี้ครับให้ทางทีมชาติสเปนเป็นต่อครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทีมชาติโครเอเชียชุดนี้เล่นด้วยกันมาอย่างต่อเนื่องครับตั้งแต่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ก็ทำผลงานได้ดีในช่วงหลังโดย 10 นัดหลังสุดทุกรายการก็เพิ่งแพ้มาเพียงแค่นัดเดียวแล้วก็เป็นการแพ้กับทีมแชมป์โลกอย่างอาร์เจนตินาในรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์โดยตัวผู้เล่นส่วนใหญ่ครับก็เป็นตัวผู้เล่นที่มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงมากแล้วก็ถนัดในการเล่นฟุตบอลทัวร์นาเมนต์การยืดหยุ่นในการเล่นได้ค่อนข้างดีครับบวกกับแท็กติกของโค้ชอย่างสลัตโกดาลิตที่รู้จักใช้งานนักเตะของตัวเองครับทั้งที่นักเตะส่วนใหญ่ก็เป็นนักเตะที่อายุค่อนข้างเยอะทีเดียวมาเจอกับทีมชาติสเปนในเกมนี้ผลงานช่วงหลังก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหลังจากเปลี่ยนกุนซือจากลุยเอริเก้มาเป็นหลุยเดลาฟอนเต้โดยตัวผู้เล่นส่วนใหญ่ของทีมชาติสเปนก็เป็นการผสมผสานระหว่างดาวรุ่งกับตัวเก๋าคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าเป็นฟุตบอลที่ค่อนข้างสูสีกันมากครับแต่ก็เป็นทางทีมชาติสเปนที่ยังดูเป็นต่ออยู่บ้างคู่นี้โค้ชเฮียเชื่อในนักเตะที่มีประสบการณ์และมีความเก๋าของทีมชาติโครเอเชียว่าเกมนี้ไม่น่าจะแพ้ใน 90 นาทีคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองทีมชาติโครเอเชียสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ทีมชาติโครเอเชียจะยันเสมอทีมชาติสเปนไปได้ด้วยสกอร์1-1 ใน 90 นาทีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทั้ง2คู่ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันครับโค้ชเฮียก็จะมาสรุปกันชัดๆอีกทีทั้ง2คู่นะครับเริ่มมาที่คู่แรกทีมชาติเนเธอร์แลนด์พบกับทีมชาติอิตาลีเดทราคาเปิดที่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เป็นต่อปอปอสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อทีมชาติเนเธอร์แลนด์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงถึงคู่ทีมชาติโครเอเชียพบกับทีมชาติสเปนราคาคู่นี้ให้ทีมชาติสเปนต่อครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองทีมชาติโครเอเชียครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทั้ง2คู่ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันในวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่คิดเห็นตรงกับโค้ชเฮียจะลงทุนในวันนี้ก็ขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียและทีมงานด้วยครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นๆคู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้โค้ชเฮียสวัสดีครับ